สวัสดีค่ะนักเรียน เช้านี้เรามาเรียนวิชาภาษาไทยกันต่อนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรเอ่ย หน่วยที่ 14 นะคะ วันนี้จะขึ้นคำที่มีตัวการันต์ คำที่มีตัวการันต์นะคะ แล้วก็นักเรียนเปิดหน้า 120 พอดีเลย 120 นะคะ เรามาดูเนื้อหาคำที่มีตัวการันต์นะคะ ตัวการันต์ เราเรียกเล่นๆ ว่าตัวการันต์ จริงๆ เขาชื่ออะไรเอ่ย เขาชื่อไม้ทัณฑฆาตนะคะ ไม้ทัณฑฆาต นักเรียนเห็นไหม ลักษณะอย่างนี้ ไม้ทัณฑฆาต ถ้าไม้ทัณฑฆาตกำกับอยู่บนพยัญชนะตัวใด พยัญชนะตัวนั้นไม่ออกเสียงนะคะ เช่น สตังค์ คอควายการันต์ คอควายตัวนี้ไม่ออกเสียง สงฆ์ก็เหมือนกัน เทศ นอหนูไม่ออกเสียงนะคะ แต่ก็มีการันต์บางตัวนะ อยู่กลางพยัญชนะ อย่างเช่น กอล์ฟ ช็อก คอนเสิร์ต คำพวกนี้เป็นคำภาษาต่างประเทศนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านคำที่มีตัวการันต์เป็นพยัญชนะตัวเดียวกันนะคะ ฝึกอ่านคำแรก สัตว์น้ำ โทรทัศน์ เจดีย์ หนังสือพิมพ์ แพทย์ โทรศัพท์ กฎเกณฑ์ กุมภาพันธ์ เจดีย์ ดาวฤกษ์ โทรทัศน์ โทรศัพท์ ประพันธ์ ประโยชน์ ประสงค์ รถยนต์ สัมพันธ์ สัปดาห์ วันศุกร์ อาทิตย์ อารมณ์ เราอ่านคำที่มีพยัญชนะตัวเดียวแล้ว ต่อไป คำที่มีตัวการันต์เป็นพยัญชนะสองตัวบ้าง ตัวอย่างคำนะคะ ดวงจันทร์ ภาพยนตร์ วิทยาศาสตร์ สัญลักษณ์ คณิตศาสตร์ ดวงจันทร์ พระพักตร์ พระอินทร์ ภาพยนตร์ รัตนโกสินทร์ สัญลักษณ์ สายสิญจน์ จังหวัดสุรินทร์ นะ นักเรียนฝึกอ่านแค่นี้แหละวันนี้ พอนักเรียนฝึกอ่านคล่องแล้วก็ส่งคลิปมาให้คุณครูฟังบ้างนะคะ พอนักเรียนอ่านคล่องแล้วก็วันนี้ครูให้เขียนด้วยนะลูก ให้เขียนตรงไหนเอ่ย ให้เขียนที่นักเรียนอ่านเนี่ยหัวข้อ นักเรียนเขียนวันที่ ขีดเส้นใต้เรียบร้อย แล้วก็เขียนคำว่าคำที่มีตัวการันต์เป็นพยัญชนะตัวเดียว แล้วก็เขียนคำมาเลยนะ เริ่มตั้งแต่ สัตว์น้ำโทรทัศน์ เจดีย์หนังสือพิมพ์แพทย์ โทรศัพท์ แล้วก็สามบรรทัดตรงนี้นะคะ พอเขียนคำที่มีพยัญชนะ ไม่ใช่นะคำที่มีตัวการันต์เป็นพยัญชนะตัวเดียวเสร็จ แล้วก็ให้เขียนให้คัดคำที่มีตัวการันต์เป็นพยัญชนะสองตัวด้วยค่ะ ตรงนี้สามบรรทัดคัดด้วยนะลูก คัดตั้งแต่ดวงจันทร์จนถึงจังหวัดสุรินทร์วันนี้ฝึกอ่านแล้วก็คัดนะคะสองอย่างนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ